สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอด follow ของแพลตฟอร์ม IG นะครับสำหรับใครที่อยากจะเพิ่มยอด follow นะครับแล้วยอด follow น้อยอยู่ได้นะครับแล้วอยากที่จะเพิ่มยอดนะครับก็เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันได้เลยเนาะหรือว่าสำหรับใครที่อยากจะเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับโปรไฟล์นะครับก็สามารถที่จะทำตามผมได้เลยนะครับอาจจะมีขั้นตอนอะไรบ้างเดี๋ยวไปรับชมกันเลยเนาะอันดับแรกนะครับให้เราเข้ามาที่หน้า Google นะครับแล้วก็มาที่ลิงก์ตัวนี้เนาะลิงก์ตัวนี้ครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปครับคุณผู้ชมก็แค่ไปกดเข้าลิงก์นะครับหรือว่าคัดลอกลิงก์มา search แบบผมได้เลยนะครับให้เราเข้าไปเลยนะครับ ที่ครับหลังจากที่เราเข้าไปที่หน้าลิงก์ครับก็เดี๋ยวคุณผู้ชมครับมาที่ด้านบนสุดครับจะมีคำว่าเข้าสู่เว็บไซต์เนาะให้เรากดเข้าไปเลยนะครับ ที่ครับหลังจากที่เราเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ของ KMMTH นะครับสำหรับใครที่มีสมาชิกหรือว่ามีรหัสผ่านที่คุณผู้ชมเคยสมัครแล้วคุณผู้ชมก็แค่เอารหัสผ่านมาใส่ตรงนี้กันได้เลยครับแล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยเนาะหรือว่าสำหรับใครที่สมัครผ่านทาง Google นะครับหรือว่าผ่านทาง Gmail คุณผู้ชมก็แค่มากดลงชื่อ ลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ว่าสำหรับใครที่ยังไม่มีสมาชิกหรือว่ายังไม่มีรหัสผ่านก็เดี๋ยวให้เรามาสมัครกันก่อนเนาะให้เราเข้าไปที่สมัครสมาชิกตรงนี้กันได้เลยนะครับ ตรงนี้ครับเขาจะมีข้อมูลให้เราใส่ครับเป็นการสมัครใช้งานนะครับตรงนี้ครับเราจะใส่ข้อมูลอะไรก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านอะไรพวกนี้ครับก็สามารถที่จะใช้ข้อมูลอะไรก็ได้เนาะไม่ต้องใส่ข้อมูลจริงก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมครับติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับตรงนี้จะเป็นมินิเกมให้คุณผู้ชมได้ตีกันด้วยครับคุณผู้ชมก็อย่าลืมติ๊กมินิเกมกันไปด้วยเนาะแล้วก็ติ๊กตัวนี้ด้วยนะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกด้านล่างได้เลยเนาะหรือว่าสำหรับใครที่อยากสมัครผ่านทาง Google ครับหรือว่าผ่านทาง Gmail คุณผู้ชมก็แค่มากดสมัครใช้งานด้วยบัญชี Gmail ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับโอเคครับสำหรับที่สมัครสมาชิกกันเสร็จนะครับก็เดี๋ยวเราเข้าสู่ระบบกันไปเลยเนาะ ทีนี้ครับหลังจากที่เราเข้าไปที่หน้าเมนูของเว็บไซต์ครับด้านซ้ายมือครับจะมีเมนูให้เราเลือกใช้งานเยอะแยะกันมากมายเลยนะครับก็เดี๋ยวคุณผู้ชมครับมาที่เมนูแรกก็คือเป็นเมนูคำสั่งซื้อใหม่เลยเนาะทีนี้ครับสำหรับใครที่เข้าไปที่หน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่นะครับเราเริ่มมาดูด้านบนนะครับด้านบนจะมีแพลตฟอร์มให้คุณผู้ชมได้เลือกใช้งานกันเยอะแยะมากมายครับไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook Instagram TikTok YouTube Twitter แล้วก็อื่นๆนะครับก็เดี๋ยวคุณผู้ชมครับเลือกแพลตฟอร์มที่เราต้องการจะปั๊มกันได้เลยครับแพลตฟอร์ม Instagram หรือว่า IG ก็อยู่นี่ครับให้เรากดเลือกกันไปเลยเนาะทีนี้ครับหลังจากที่เราเลือกแพลตฟอร์มจากด้านบนนะครับให้เราเลื่อนมาที่ด้านล่างครับสำหรับใครที่ถึงขั้นตอนนี้ครับก็เดี๋ยวคุณผู้ชมครับมาทำตามผมได้เลยเนาะให้เรามาที่หมวดหมู่นะครับแล้วก็มาเลือกบริการแนะนำรวดเร็วต่ออันบนสุดเนาะมาที่ตรงช่องบริการนะครับตรงช่องบริการคุณผู้ชมก็มาเลือกตัวแรกเหมือนกันนะครับเห็นไหมจะมีคำว่าเพิ่มติดตาม Instagram โปรไฟล์จริงตรงนี้ครับให้เรากดไปเลยนะมาช่องต่อไปก็คือช่องคำอธิบายตรงนี้ครับตรงช่องคำอธิบายเขาจะมีการเขียนข้อมูลและการเขียนแจ้งเตือนไว้ให้คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมก็อย่าลืมมาแวะดูมาแวะอ่านกันด้วยนะครับมาช่องต่อไปก็คือช่องลิงก์ครับสำหรับคนที่ถึงช่องลิงก์ครับเดี๋ยวเรากลับมาที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะครับ copy ลิงก์โปรไฟล์ที่อยู่ด้านบนตรงนี้ครับเอามาใส่ตรงช่องลิงก์ได้เลยเนาะมาช่องต่อไปก็คือช่องปริมาณครับตรงช่องปริมาณก็คือเป็นช่องให้ใส่ยอดจำนวนที่เราต้องการจะปั๊มนะครับอาจจะมีขั้นต่ำบอกอยู่นะครับว่าขั้นต่ำปั๊มได้เท่าไหร่แล้วก็สูงสุดปั๊มได้เท่าไหร่เนาะแล้วก็ใส่ยอดที่เราต้องการจะปั๊มกันได้เลยครับผมจะใส่สัก100แล้วกันเนาะมาช่องต่อไปก็คือช่องเวลาเฉลี่ยกับค่าบริการนะครับ2ช่องนี้แล้วก็ไม่ต้องใส่อะไรนะครับเพราะว่าเขาก็จะคำนวณมาให้เราเรียบร้อยนะครับทีนี้ครับหลังจากที่เราใส่ข้อมูลครบแล้วครับแล้วก็สั่งซื้อด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้ครับหลังจากที่เรากดสั่งซื้อครับจะได้ข้อความที่เขียนบอกว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับสำหรับใครที่ถึงขั้นตอนนี้ก็เดี๋ยวคุณผู้ชมครับรอสักครู่ในการดำเนินการนะครับตรงนี้ก็จะมีข้อมูลให้คุณผู้ชมได้ดูกันด้วยนะครับกันเดี๋ยวระหว่างเราดำเนินการเดี๋ยวให้เราไปเมนูต่อไปก็คือมาที่เมนูเติมเงินเนาะเมนูเติมเงินครับจะมี 5 ช่องทางในการใช้งานครับมีช่องทางแรกก็คือสแกน QR code ทุกธนาคารนะครับช่องทางที่ 2 ก็คือโอนเงินนัสลิปทุกธนาคารนะครับช่องทางที่ 3 ก็คืออังเปา wallet เนาะช่องทางที่ 4 ก็คือ CP ช่องทางที่ 5 ก็คือคริปโตนะครับแต่ละช่องทางครับจะมีคำแนะนำตรงนี้บอกครับตรงคำแนะนำเขาจะสอนวิธีการเติมเงินให้กับคุณผู้ชมครับแล้วก็จะมีข้อมูลต่างๆเขียนไว้ตรงคำแนะนำไว้ทั้งหมดนะเนาะเดี๋ยวคุณผู้ชมครับกลับไปที่ช่องทาง CP ก็คือช่องทางที่4นะครับช่องทางที่ 4ใช่ขอไปครับช่องทาง CP ครับจะเป็นช่องทางพิเศษนิดหนึ่งเนาะเพราะว่าเขาจะมีหลายช่องทางให้คุณผู้ชมได้เลือกใช้งานเติมเงินกันเลยนะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมสำหรับใครที่เข้าไปที่หน้าช่องทาง CP ครับให้เราเลื่อนไปที่ด้านล่างสุดนะครับจะมีคำว่า payment channel เนาะเห็นไหมจะมีหลายช่องทางให้คุณผู้ชมได้เลือกใช้งานนะครับเห็นไหมจะมีไม่ว่าจะเป็นสแกน QR code True Money Wallet แล้วก็เติมเงินทางตามธนาคารต่างๆครับแล้วก็สามารถที่จะเติมเงินทางตู้เปิดเติมได้ด้วยเนาะเดี๋ยวคุณผู้ชมครับมาที่ด้านขวามือด้านขวามือจะมีประวัติการเติมเงินให้คุณผู้ชมได้ดูครับส่วนด้านบนจะมีคำแนะนำให้เราอ่านหรือว่าให้เราดูกันด้วยเนาะเดี๋ยวคุณผู้ชมครับมาที่เมนูประวัติการสั่งซื้อเนาะ เมนูประวัติการสั่งซื้อก็คือจะเป็นเมนูเอาไว้เช็คประวัติการสั่งซื้อของร้านค้าว่าเราซื้อของข้อบริการถูกหรือเปล่าเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นของข้อบริการที่เราสั่งซื้อไว้นะครับส่วนนี้จะเป็นหมายเลขคำสั่งซื้อที่คุณผู้ชมสั่งซื้อไว้เนาะส่วนนี้จะเป็นการใส่ลิงก์โปรไฟล์ของคุณผู้ชมไว้ครับส่วนนี้จะเป็นวันที่แล้วก็เวลาที่คุณผู้ชมสั่งซื้อไว้นะครับส่วนด้านขวาก็จะมีสถานะของเว็บไซต์บอกอยู่เนาะหรือว่าสำหรับใครที่ซื้อบริการผิดพลาดนะครับหรือว่าใส่ข้อมูลผิดพลาดคุณผู้ชมก็สามารถที่จะมากดยกเลิกบริการกันก่อนได้เนาะโอเคเดี๋ยวคุณผู้ชมครับกลับมาที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะครับเพื่อดูยอด follow ของเราขึ้นหรือยังเนาะตอนนี้ครับมียอด follow อยู่ทั้งหมด71 ยอด follow นะครับเดี๋ยวเราลอง refresh หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับเพื่อดูยอด follow ขึ้นหรือยังนะ ทีนี้ครับยอด follow ของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยครับตอนนี้ครับยอด follow ที่ขึ้นมาก็คือ 199 ยอด follow เลยนะครับโอเคครับสำหรับใครที่ปั๊มยอด follow ขึ้นเลยนะครับเดี๋ยวเรากลับมาที่หน้าเว็บไซต์อีกครั้งหนึ่งเนาะก่อนที่เราจะจากลากันไปนะครับผมจะมีเมนูมาแนะนำกับคุณผู้ชมครับให้เรามาที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับสำหรับใครที่ต้องการแนะนำเว็บไซต์ครับหรือว่าแชร์เว็บไซต์ให้กับเพื่อนๆหรือว่าให้กับคนที่อยากใช้งานเว็บไซต์ครับคุณผู้ชมก็แค่มาเอาลิงก์ตัวนี้ครับไปแชร์ให้กับเพื่อนๆหรือว่าให้กับคนที่อยากใช้งานเว็บไซต์ได้เลยเนาะเดี๋ยวคุณผู้ชมครับมาที่เมนูการคืนเงินนะครับ เมนูการคืนเงินก็คือจะเป็นเมนูเอาไว้ดูประวัติการคืนเงินคำสั่งซื้อของคุณผู้ชมครับอันนี้ก็หมายถึงว่าถ้าคุณผู้ชมครับกดยกเลิกบริการที่คุณผู้ชมสั่งซื้อไว้นะครับ มันก็จะเด้งเข้ามาที่หน้านี้เนาะหรือว่าบริการตัวนั้นใช้ไม่ได้ครับขึ้นสถานะว่ายกเลิกครับหรือว่าเป็นบางส่วนครับมันก็จะเด้งเข้ามาที่หน้านี้เหมือนกันเนาะจะเป็นหน้าไว้สำหรับดูการคืนเงินครับอันนี้ก็คือด้านบนจะมีรายละเอียดให้คุณผู้ชมได้ดูครับส่วนตรงนี้จะเป็นตารางข้อมูลที่คุณเอาเป็นตารางข้อมูลประวัติของคุณผู้ชมเนาะเห็นไหมจะ order ID ก็คือเป็นหมายเลขคำสั่งซื้อบริการที่คุณผู้ชมสั่งซื้อไว้นะครับส่วนนี้จะเป็นการคืนยอดจำนวนเงินเครดิตให้กับคุณผู้ชมครับส่วนนี้จะเป็นสถานะของบริการแล้วก็จะมีวันที่บอกเนาะเดี๋ยวคุณผู้ชมครับกลับมาที่เมนูแรกก็คือเป็นเมนูคำสั่งซื้อมาครับแล้วเลื่อนไปทางขวาบนจะมีคำว่าติดต่อแอดมินเนาะเมนูที่จะเป็นเมนูไว้สำหรับติดต่อแอดมินโดยตรงครับถ้าคุณผู้ชมพบเจอปัญหาอะไรภายในเว็บไซต์ครับก็สามารถที่จะใช้เมนูนี้เพื่อมาติดต่อแอดมินได้ตลอดนะครับอาจจะมี2ช่องทางในการติดต่อแอดมินครับมีช่องทางแรกก็คือเป็นการกดตัวช่วยเหลือครับช่องทางที่2เป็นการติดต่อทางไลน์เนาะเดี๋ยวคุณผู้ชมครับมาที่เมนู ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับเมนูดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับก็จะดีต่อคุณผู้ชมสำหรับคนที่ใช้มือถือทั้งระบบ Android และ iOS นะครับก็สามารถที่จะกดปุ่มไฟล์นี้เพื่อเป็นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันลงมือถือได้เลยเนาะโอเคครับวันนี้ครับผมจะมีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ต้องการใช้งานเว็บไซต์ครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปครับคุณผู้ชมก็ไปทดลองใช้งานกันได้เนาะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ